คือพระภิกษุณีท่านมาท่านพูดคำหนึ่งบอกว่า ให้เรียนวิชาให้เรียนศาสตร์นี้ไว้เพราะว่าต่อไปนี้ต่อไปข้างหน้านี่อนาคตข้างหน้านี่ โรคภัยไข้เจ็บนี่มันจะมาแบบว่า ทางการแพทย์อะโรงพยาบาลเขารักษาไม่ได้เราก็ต้องอาศัยพุทธคุณนี่รักษาพึ่งพระพุทธคุณ ก็เขาเข้าใจอย่างนั้นว่าพุทธคุณนี่ มันเหนืออะไรทั้งสิ้น ครับ ก็มากมายนะคือว่าหมอรักษาไม่ได้ผมรักษาหายอะมาถึงผมแล้วหาย อะก็หลายคนมะเร็งนี่2 3 4 คนเลยนี่เห็นเลย คือลักษณะมันไม่ใช่คนแล้ว มันธรรมชาติมันหมดเลยแล้วอะร่างกายก็เดินไม่ได้อะไรไม่ได้ 3-4 วันเดินได้อะ มันก็แปลกอะ จริงๆอันนี้จริงๆเลย ถ้าไม่เชื่อก็พิสูจน์ได้ มันของเป็นไปได้ ก็อย่างคราวนี้เราไป ไอ้ภูปอนะ คนที่เขาเดินไม่ได้แล้วเขาแข็งแรงขึ้นมาเขาเดินได้เดินขึ้นรถคนพิการนะเอาอะไรอย่างคนพิการคนนี้เป็นหมอลำอ่ะ ก็ ต้องอุ้มขึ้นรถนะอุ้มขึ้นยังขึ้นยากเลย แต่ว่าพอเป่าไปเรา เวลาเดียวเท่านั้นเองทีนี้ <laughs> เขาขึ้นรถเองเขาก็ดึบกระดึบคือคนพิการนะตัดขานะ เขากระดึบกระดึบไปแล้วก็เปิดประตูรถขึ้นเองลูกสาวเขาแปลกใจมากเลยเขาตกใจอ่ะแปลกใจอ่ะ คือทุกครั้งมันต้องอุ้มขึ้นนะ แต่นี่ท่านขึ้นได้เอง นี่ก็อันนี้เมื่อวานนี่เองอ่ะ
ถ้าจะอธิบายเหตุผลนะ
คือผมไปเป่าเขาน่ะคือว่าเป่าแล้วก็หายปวดนี่นะผมเชื่อว่าอย่างนี้หายปวดพอหายปวดแล้ว แขนเขาน่ะก็ใช้กำลังได้ก็แปลว่าช่วยอีกแรงหนึ่งที่ว่าดึงตัวเขาขึ้นไปบนรถอย่างเงี้ยดันน่ะยันขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็มีเหตุผลนะ คือร่างกายของคนนี่ถ้าดีอีกนิดหนึ่งมีความสุขมากนะมีความสุขความทุกข์ก็หายไป นิดเดียวนั่นเองไม่ใช่มากสมมติว่าแขนเราเคยปวดอย่างนี้ ขาเราเคยปวดอย่างนี้ถ้ามันหายปวดแล้วเราใช้งานได้เนี่ย นั่นคือมันมีความสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยเป็นประโยชน์อย่างเยอะเลย นิดเดียวเรามองว่านิดเดียว มันเจ็บนิดเดียวนะเราอาจจะไม่อยากเดินเราอาจไม่อยากไป ความว่าไม่อยากไปไม่อยากเดินหรืออยู่เฉยๆอย่างนี้ร่างกายก็เสื่อมไปเสื่อมไป อยู่อีกปีสองปีสองปีก็ง่อยไป ครับอย่างนี้ครับ กลัวเหรอผมเห็นคนพิการอย่างนี้ผมก็กลัวนะ คือถ้าเป็นกับเราเราจะทำยังไงใครจะมาดูแล